ครับสวัสดีครับเพื่อนๆนะเพื่อนคลิปนี้มาดูหลักสิบเก่าเรานั้นเพื่อนนะหลักสิบบนเก่าเรางวดที่ผ่านมามาสูตรเดียวนั้นเพื่อนนะ ที่ผมบอกกันเพื่อนว่าว่างๆก็ กลับไปดูวันนี้ผมดูหลังจากคลิปนั้นเสร็จแล้วผมก็ ทำมาเรื่อยๆ <coughs> ว่างก็เลยไปเขียน มันมีเข้าสูตรกลางนั้นเพื่อนนะสูตรฝั่งซ้ายฝั่งขวาไม่เข้าเข้าสูตรกลางสูตรเดียว มาดูงวดใหม่นี่ถ้าเกิดเขาเดินต่อนั้นเพื่อนนะถ้าเกิดเขากลับมาเดินต่อทั้ง3สูตรเพื่อนเขาลองดูว่าจะชอบสูตรไหนหรือจะเอาสูตรที่ว่าไม่ผิดเอาไปชนกับ2สูตรเราคุณก็ได้นั้นเพื่อนนะแล้วแต่จะทำแบบไหน แล้วแต่ว่าจะเอาแบบไหนกัน ก่อนเข้าดูแนวทางของเราเพื่อนฝากช่องฝากคำเตือนครับคลิปวิดีโอนี้ทำขึ้นมาเพื่อเป็นแนวทางเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการ รับชมด้วยนะครับ <coughs> เปิดพัดลม ร้อนเพื่อน ตอนแรกก็ ผมถ่ายเลขเด่นให้เพื่อนไปแล้วก็เลยมานึกได้ว่าหลักสิบของเรามันก็เหลืออีกไม่กี่วันแล้วก็เลยถ่ายให้เพื่อนไป ให้มัน จบไปถ้าเราไม่ถ่ายก็อยู่ที่ผมคนเดียว มันก็นี่เพื่อเพื่อนตัดสินใจอีกทีหนึ่งว่าจะเอาหลักสิบตัวไหน2สูตรที่ผมถ่ายให้เพื่อนไปนี่ก็เดินดี สูตรเก่าเราสูตรที่ว่าฝั่งซ้ายมือสูตรนั้นก็เดินดีเลขไม่กี่ตัวสูตรฝั่งขวามือนี่ก็ยังไม่เคยผิด แต่3สูตรเนี่ย ผิดไป2สูตร งวดที่ผ่านมาหลักสิบเราถึงไม่เข้าหลักสิบเราผมไปเอา ผมได้เลข6เอาไปไว้หลักสิบแต่มันมาหลักหน่วยงวดที่ผ่านมา งวดที่ผ่านมาผมจับ761นั้นเพื่อนนะ ก็ได้ เป็นเลขเด่นตัวเดียวได้แค่เลข6ตัวเดียว เลข6ดันไปทั้งร้อยทั้งหน่วย มาดูงวดใหม่นี้เพื่อนนี่ว่าสูตรนี้เขาจะโกหกเราอีกไหม งวดที่ผ่านมาเท่ากับว่าเขา ไป สัญจรไปไม่ทัน ไปตาดไปไม่ทัน2สูตร ขึ้นรถทัวร์ไม่ทัน หรืออาจจะเป็นรถทัวร์เต็มหรือเปล่าเพื่อน3สูตรนี้เขาถึงไปไม่ได้งวดที่ผ่านมา หมดไหมเนี่ย หมดพอดี เอาให้เต็มจอนี่พอเพื่อน ขยับให้เต็มจอก่อน เห็นทั้งหมดเลยนะเพื่อนนะ มาดูเขาไม่เคยผิดเพื่อนนะมางวดที่ผ่านมาเขามาผิด นะเพื่อนนะ แต่ละสูตรนี่เข้า2ตัว3ตัวตัวชนเข้าทุกงวด ไม่ใช่เข้าทุกงวดเข้าเกือบทุกงวดเข้าบ่อยตั้งแต่ที่ผมจับมาชนให้เพื่อนดูนี่ สูตรนี้เดินมานี่50กว่างวดสูตรนี้ก็50งวดสูตรนี้50งวด57 58 59 57 58 59 57 58 59สูตรฝั่งซ้ายมือนี่เดินมา59งวดผิด1งวดงวดที่ผ่านมา ฝั่งขวามือนี่เดิน50เดิน57งวดผิดงวดที่ผ่านมา ผิด57 58สูตรกลางนี่ยังไม่เคยผิด รอยเส้นผมตีค่าขนส่งนั้นเพื่อนนะ ผมก็เลยมาเขียนสูตรนี้ถึงตรงสีแดงนี่ถึงตรงตีเส้น ถึงตรงนี้ ตรงที่เขียนจำนวนงวดนี้ เลข1ถึง47งวด แล้วก็สูตรนี้ต่อจากนี้มาถึง48งวด สูตรนี้ก็เริ่มจากนี้มาถึงตรงนี้อันนี้คือผลออก เขาเข้ามาตลอดเพื่อนนี่ดูงวดที่ผ่านมา เพื่อนเห็นหมดแล้วนะ ปากกา งวดที่ผ่านมามาเลข6เนินเพื่อนนะหลักร้อย เลข6เลข4เลข6ดูเพื่อน หลังจากผมถ่ายหลัก10สูตรนั้นไปเสร็จแล้ว ผมก็เลยไปนั่งดู มันโบไปช่องนี้นั้นเพื่อนนะ ตรงนี้ต้องได้2มาบวก2ถึงจะเข้า แต่ผมเอาดินสอเขียนนั้นเพื่อนนะผมเอาดินสอเขียน สูตรนี้ยังไม่ผิด สูตรนี้ผิดสูตรนี้ผิดสูตรกลางยังไม่ผิด สูตรกลางยังไม่ผิด ถ้าเกิดเราเพิ่มตรงที่มันขาดไปนั้นเพื่อนนะ3 3 4 5 6 7 7ตัวถ้าเพิ่มอีกตัวหนึ่งเพิ่มเลข4ตรงนี้8สูตรนี้2 3 4 5 6 7ถ้าเพิ่มอีกตัวนี้เป็น8ถ้าเพิ่มอีกตัวนี้เป็น8อ่ะ ลองดูนะเพื่อนนะผมเอาดินสอเขียนไว้ก่อนเอา เดี๋ยวผมจะเอาตัวชนทั้งตัวใหม่ตัวเก่าให้เพื่อนไป ลองดูงวดหน้าเนี่ยนะเพื่อนนะงวดที่จะถึงนี่ มันผิดตรงนี้นะเพื่อนนะ ตำแหน่งนี้ไม่มา ตำแหน่งนี้ไม่มี ผมได้เลข6ตัวชนมัน เลข6มันไปหน่วยงวดที่ผ่านมา ถ้าเกิดเราเติมตรงนี้มันจะได้4ได้4ได้4อันนี้ตัวที่สูตรที่ไม่ผิดนั่นเพื่อนนะผมก็เลยลบงวดนี้ผมเลยเอาวิขิตลบลงมาข้างล่างนี้ รอยเส้นผมทำค่าขนส่งสมัยก่อน ก็เลย เอาวิขิตมาลบจากงวดนี้ลงมาก็เลยมันจะได้ดูดีเพื่อนนี่ มันจะได้เห็น แบบนี้เลย เสียดายกระดาษเพื่อน เราลงทุนอยู่คนเดียวเราลงทุนอยู่คนเดียว ก็มีทางผู้กำกับหนังแกก็โอนมาค่าปากกาดินสอให้อยู่นั้นเพื่อนนะว่าลงทุนอยู่คนเดียว แล้วก็สมาชิกเราก็ไม่มีใครสนใจถ่ายก็ดูไม่ถ่ายก็ไม่ดู อ่ะงวดที่ผ่านมา เข้าสูตรเดียวนั้นเพื่อนนะเข้าสูตรนี้สูตรเดียว เข้าสูตรเดียวมาหลักสิบสูตรนี้เอาดินสอเขียน หลังจากออกแล้ว ผมถึงมาเติมตรงนี้เอาดินสอเขียนถึงเติมถึงเข้า ผมยังไม่วง ก็ผมมาเขียนที่หลัง ผมวงเฉพาะสูตรนี้ อ่ะมาดูงวดใหม่นี้ อันนี้ผมมาดินสอเขียนลงไปนั้นเพื่อนนะแล้วเอาตัวส่วนทั้งหมดเลย ตัวเลขเลขต่ำมีเลข0เลข1เลข1เลข2เลข3เลข3มี2สูตรมีสูตรขวาสูตรนี่สูตรกลางไม่มีเลข3เลข4ไม่มี เลข5เลข5มีสูตรเดียวสูตรกลาง เลข6ไม่มี <coughs> เลข6มีสูตรขวามือสูตรเดียว สูตรกลางไม่มีสูตรซ้ายไม่มี เลข7มี7มี7มี7เลข8เอาดินสอเขียน เลข8เลข8เลข8 9เลข9เลข9ตัวเพิ่มใหม่ อันนี้คือเอาเต็มๆเลยนะเพื่อนนะ เอาเต็มๆเลยเอาทั้งหมดเลยที่ว่าเอาดินสอเขียนด้วยนี่ งวดที่ผ่านมาเติมเลข4งวดนี้เติมเป็นเลข9บวก2บวก2ตัวนี้บวก1บวก1เป็น8ก็หลัก10สูตรนี้เดินยาวๆ50กว่างวด59งวดนี้57งวดนี้58งวดนี้แต่ละสูตร เพื่อนเห็นจำนวนงวดสีแดงนี่จำนวนงวดจำนวนงวด งวดที่ผ่านมาจำนวนงวด ผมก็คิดว่าจะมาแต่มันไปหลักหน่วยเพื่อนงวดที่ผ่านมาไม่มี4ไม่มี4เมื่องวดนี้ไม่มี4งวดที่ผ่านมาถ้าเราเติมตรงนี้มันก็จะมา2ตัวมีเลข4เลข6มีเลข6เลข4มีเลข4เลข6มันจะมา2ตัวครบ3ตัวบน งวดนี้เฉพาะตัวชนงวดที่ผ่านมาถ้าเอาตำแหน่งนี้ด้วยจะครบ3ตัวบนงวดนี้ อันนี้ตัวชนทั้งหมดเหมือนกัน ตัวไหนจะเป็นหลักสิบเป็นเพื่อน0 1 2 7 8 9 0 1 2 0 1 2 7 8 9เป็น6ตัว เป็น6ตัว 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 ผมถ่ายหลักสิบให้เพื่อนไป คลิปหลักสิบสูตรนั้นก็เดินดี มี0มี2มี4มี8ข้างล่างที่ผม เลื่อนลงมาให้เพื่อนดูไม่แบบเมื่อกี้นี่ จับชนกันเพื่อน เพื่อนว่า จะเอาสูตรนี้มาชนกับตรงนี้ก็ได้ถ้าเอาตรงนี้มาชนมันก็จะมีเลข0เลข2เลข8ก็จะเป็น0นั่นเพื่อนนะ เป็น2เป็น8ไม่มี4เป็น8ถ้าเอาสูตรที่ไม่ผิดนั้นเพื่อนนะ แล้วถ้าเอาสูตร กลุ่มนี้อีกก็มี0อีก มี8อีก มี2อีก มี8มี2ถ้าชนแบบไหนก็ ถ้าจะเอาเฉพาะสูตรนี้มาก็ได้เหมือนกันถ้าเอาสูตรนี้ก็มี8ตัวเพิ่มใหม่ ตัวนี้8 ตัวนี้8 2เหมือนเดิม เพราะฉะนั้นมันก็จะเหลืออยู่แค่นี้ที่จะเป็นหลักสิบ ที่จะเป็นหลักสิบเรามันก็จะเป็นอยู่แค่นี้ ถ้าสูตรเดินต่อนั้นเพื่อนนะจะเป็นอย่างนี้ไหมเพื่อนว่าจะว่าเหมือนกันกับผมไหม ผมถามผมก็ว่าเป็นอย่างนี้นั่นเพื่อนนะ เลข2นั่นเพื่อนนะเลข2เท่ากับว่าถ้าสูตรเดินต่อนั้นเพื่อนนะถ้าเขาไม่นี่นะ ถ้าเกิดว่างวดที่ผ่านมาถ้าเขาบวก5ทั้งหมดนี่มันก็จะเป็นเลข4เข้า เลข9นี่เป็นเลข4เลข9เป็นเลข4เลข9เป็นเลข4แต่ถ้าเกิดว่าเรามาเติมใหม่ถ้าเกิดว่ามันเติมใหม่มันเข้าแบบนี้มันก็จะเป็นอยู่แค่นี้ อันนี้เราทำตามสูตรนั้นเพื่อนนะ เราทำตามสูตร ถ้าเกิดว่าสูตรเขามาเพิ่ม ลองดูงวดนี้ถ้าเกิดเราเพิ่มตัวนี้ มันเข้างวดนี้เรามาเพิ่มเลข9งวดที่ผ่านมาเรามาเติมเพิ่ม เลข4ตรงนี้ มาเพิ่มเป็นเลข8ตรงนี้ ถ้ามันเป็นอย่างนี้อีกมันก็จะเหลืออยู่แค่นี้ มันจะเหลือหลักสิบอยู่3ตัวนี้ หลักสิบเหลือ3ตัวนี้ถ้าเป็นหลักสิบเหลือ3ตัวถ้าเขาสูตรไม่บวก5นั้นเพื่อนนะถ้าบวก5มันจะไม่มา ถ้าสูตรเขาบวก5หมดเนี่ยมันก็จะไม่มา อันนี้คือเราทำตามสูตรไม่รู้จะเอาแบบไหนนั้นเพื่อนนะ เอาแบบนี้ก็ได้เอาแบบไหนก็ได้ขอให้มันเข้า งวดที่ผ่านมาเขาไม่มาละงวดนี้ผ่านมาสูตรซ้ายขวา มาสูตรกลางสูตรเดียว ถ้าเอาสูตรกลางมาชนอย่างนี้ แบบที่ว่าไม่บวกอะไรเลย มันก็จะได้มี0เอามาชนกับ0นี่2เอามาชนกับ2นี่4ไม่มีมี8ก็เหลือเหมือนกัน เหลือเหมือนกัน ถ้าเกิดว่า2สูตรซ้ายขวาเอาดูเป็นแนวทางไปก่อน ก็ได้เสร็จแล้ว มันก็ได้ จะทำแบบไหนมันก็ได้เหมือนกันอ่ะคลิปนี้เอาเท่านี้เพื่อนๆขอบคุณเพื่อนๆทุกคนครับสวัสดีครับ